เป็นแนวทางผู้นำตัวยก
ครับในช่วงที่ประกอบพิธีถวาย
นะครับ ได้มาเป็นศูนย์รวมน้ำใจเป็นหนึ่งในการผู้ว่าครับ
มีการเสวนาแลกเปลี่ยน คนต้นแบบงดเหล้าเพื่อตนเอง
เกล้ากระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายวิเชียรพุทธิ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิมิ่งขวัญ ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี
ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำลัง คุณนายจะต่อคำว่า
หมอมนูญยืนตรงนี้หน่อยจะเอาป้ายโน่นแผ่นวิว
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพบว่าคนไทยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะที่ดื่มนมเนี่ย เพียง 14 ลิตรนะครับก็สอดคล้องกับพระราชดำริของพระบาท
อำเภอมวกเหล็กนะครับคุณพันลบพิลา
13 ลิตรนะครับ
โอ้โหมากเลยและดื่มนมคุณชัยณรงค์เท่าไหร่
ต่อลิตรนะครับขอโทษทีครับลืมนมนะครับเอาวันนั้นรับสายทานศรัทธาจาก พี่น้องนะครับ
โนนะครับท่านก็ มาท่านนั่งอยู่ตรงบริเวณท้ายๆตรงที่ท่านใส่บาตรนี่แหละครับ ท่านจะเดินไปเพื่อที่จะไป มอบสิ่งของที่มีคุณค่าให้กับทุกท่านก็คงจะลำบากแล้วก็จะไปบิณฑบาตก็คงจะลำบากนะครับ
บอกว่า ในเมื่อเราโตมาด้วยน้ำนม ก็อย่าไป
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เดินมาจาก
แต่หลวงพ่อรอดคงมองแล้วว่าโลภมากนะกูไม่ปล่อยมึงรอดต่อไปมึงแม่นปืนเดี๋ยวกูจะหาแม่นกว่ามึงอีก ก็เสร็จไปหนึ่งศพ
รณรงค์ให้คนเนี่ยมาตักบาตรด้วยนมสด เพื่อที่จะ ทำให้ อาหารที่ดีเนี่ยได้ไปสู่พระสงฆ์ก็ได้ฉันได้ดื่มนม ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยกันรณรงค์ว่าให้คนเปลี่ยนจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นโทษต่อสุขภาพเป็นสาเหตุของโรคกว่า 200 โรคตามที่องค์การอนามัยโลกระบุไว้นะครับ เปลี่ยนมาดื่มนมที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้น และขณะเดียวกันเนี่ยก็ สร้างกิจกรรมใหม่ๆนะครับ เช่นการฟังธรรมะในฟาร์ม ซึ่งก็วันนี้พระอาจารย์พยอมกัลยาโนท่านก็ได้กรุณา มาเทศในหัวข้อที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่าโตมาด้วยน้ำนมอย่าเสียคนด้วยน้ำเมา ก็เป็นโทษภัยมากๆนะครับ เพราะว่าฆ่าคน เรียกว่ามนุษยชาติทั้งโลกเนี่ย ปีละ 3.3 ล้านคน หรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยเท่ากับคนทั้งโลกตายทุก 10 วินาที เฉพาะคนไทยเนี่ยตายจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุก 20 นาที หรือปีละ 26,000 คน ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับ นอกจากทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดปัญหาสังคมโดยเฉพาะกับเยาวชนของเรา เยาวชนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีปัญหาตามมามากมายนะครับ เช่น ปัญหาทางเพศที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เกิดการท้องการแท้งการติดเอดส์เนี่ยก็เป็นมีแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุสำคัญ ปัญหาสังคมอื่นๆนะครับ เช่นอาชญากรรมหรืออุบัติเหตุ ก็มีแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุสำคัญเหมือนกัน ที่น่าห่วงที่สุดคือแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ทำลายสมองแน่นอนมีงานวิจัยยืนยันนะครับ ขณะที่เยาวชนไทยเนี่ยเป็นนักดื่มหน้าใหม่ตั้งแต่อายุน้อยนะครับ วันนี้หลายงานวิจัยบอกว่าเริ่มลงมาถึงชั้นประถมแล้วด้วยซ้ำอันนี้จะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เพราะเริ่มดื่มแอลกอฮอล์อายุน้อยเนี่ยแนวโน้มโตขึ้นจะติดสุรา แล้วดื่มอย่างมีปัญหาที่สุดก็คือการทำลายสมอง วันนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าเด็กไทยเราเนี่ย IQ ต่ำกว่ามาตรฐานสากลอยู่แล้ว แต่ถ้าเราปล่อยให้สภาพเป็นอย่างนี้เยาวชนเป็นนักดื่มหน้าใหม่อายุน้อยเนี่ย นั่นก็หมายความว่าอนาคตของประเทศหรือสมองของชาติเนี่ยจะถูกทำลายด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยไปมากกว่านี้